สวัสดีค่ะ วันนี้มีขนมกระดาษเข้ามาใหม่ เย่ นี่เลยจ้า ขนมกระดาษนะคะ เป็นแบบฟุตบอลนะคะ ที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ที่หมดไปครั้งที่แล้วนะคะ ก็มาเพิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็มาน้อยอยู่นะคะ เนี่ยน้อยมาก ก็รีบๆกันนะคะ เพราะว่าหมดเร็วมากๆเลย นี่เป็นรสผลไม้ทั้งสองสีเลยนะคะ กรอบนุ่มอร่อย แบบ100แผ่นก็มานะคะ ที่ขายดีมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นรสเชอร์รี่นะคะสีชมพูมุ้งมิ้งมากๆเลยนะคะกรอบค่อนข้างที่จะยับนะคะ เพราะว่าเป็นการผิดพลาดระหว่างการขนส่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรสกล้วยนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลย ใครที่ชอบกินกล้วยนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ มี100แผ่นเลยนะ ส่วนใครนะคะที่เลือกรสไหนไม่ถูกก็แนะนำรสนี้นะคะรสผลไม้รวมค่ะ มี100แผ่นเหมือนกันจ้า กินกับอย่างอื่นด้วยได้ก็ได้นะคะ ด้วยได้ก็ได้ <laughs> ย้ำนะคะว่ามาไวหมดไวจริงๆค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันหายากมากๆเลยนะคะ แบบนี้ กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะคะ อันนี้เด็ดสุดสำหรับร้านเราเลยค่ะ หน้าตาแปลกๆใช่ไหมบางคนเคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เราไปดูกันเลย มีรสใหม่มาเพิ่มด้วย รสแรกนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เป็นของมอนสเตอร์นะคะ ไม่ใช่แบบหนูนะ รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่เหมือนกันมันเหมือนกันนะคะ ขนมกระดาษ อันนี้ก็จะเป็นรสแอปเปิลนะคะ รสผลไม้รวมค่ะ packaging สวยมาก รสส้มจ้า ขนมกระดาษนะคะ ที่เป็นรสแบบหนูๆนะคะ ก็เลิกผลิตรสส้มมาแล้ว แต่ว่าของมอนสเตอร์นะคะ มีรสส้มนะคะ ใครที่ชอบกินส้มเนี่ยค่ะ ก็ตามความฝันเลยนะคะ มาแล้ว เสียดายนะคะ มาแค่2อันเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้อ่ะกว่าจะได้มาอีกอันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มีแค่อย่างละรสนะคะ นี่ อันแรกนะคะรสคาราเมลค่ะ คาราเมล อันที่สองนะคะ เชื่อว่าหลายคนอยากได้มากค่ะรสโค้กค่ะพระเจ้าขนมกระดาษรสโค้ก อันที่สามค่ะรสวานิลา น่ากินมากๆเลยนะคะ อันที่สี่ค่ะรสกล้วย คนที่ชอบรสกล้วยนะคะ แบบอยากกินแผ่นโตๆเลยนะคะ ก็อันนี้เลยจ้า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแปะนิ้ว Star Wars นะคะ มีหลายๆมากๆเลย อันนี้นะคะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมกระดาษแบบรังนกนะคะ หรือรังไหม มี3สีนะคะ สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีฟ้า ได้เยอะมากๆเลยนะคะ พูดเลยว่าได้เยอะมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมเป่านกหวีด เสียงดังมากค่ะ เหมือนเป่านกหวีดจริงๆเลย รสสตรอเบอรี่นะคะ กินแล้วอร่อยมาก ว่าเคยลองกินแล้วนะคะ ใครที่ชอบแนวศิลปะเหมือนจริงนะคะ ว่าแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นลูกอม3มิตินะคะ อันนี้คือเป็นแท็กนะคะ จะมีทุกอันนะ มันจะเป็นแบบนำเข้ามาจากอเมริกานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นธงนะคะธงประจำชาติ อันนี้นะคะก็จะเป็นดาวนะคะ สวยๆ อันนี้มันอยู่ในถุงนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็น ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่ชอบกินแดน candy นะคะ แนะนำตัวนี้เลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมกระดาษแบบเขียนได้นะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบคิตตี้นะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะ แบบที่สองนะคะ จะเป็น ABC นะคะ สีดำรสผลไม้รวมนะคะ จะมี2แบบในอันเดียวกันนะคะ มีแบบเส้นแล้วก็แบบ ABC แบบนี้ เขียนได้มอนสเตอร์นะคะ เหลือแค่2อันเท่านั้นนะคะ สองแบบนี้นะคะเหลือเยอะอยู่พอสมควรนะ ต่อไปนะคะ เป็นลูกอมตัวจุ๊บจุ๊บนะคะ อันแรกก็จะเป็นลูกอมเขียนได้นะคะ แต่ต่างจากเมืองไทยนะคะ ตรงที่ว่ามันเขียนได้ค่ะ เป็นรสสตรอเบอรี่ ก็เขียนได้นะคะ ก็กินไปนะคะ เขียนไปอร่อยมากเลย เขียนได้แบบฟินมาก อันนี้นะคะ เป็นลูกอมเปลี่ยนสีลิ้นนะคะ มี10อันนะคะ อันนี้นะคะ เป็นลูกอมแบบหมุนได้นะคะ หมุนให้ดูอันนึงนะคะ นี่ บอกตรงๆว่าอร่อยมาก ว่านเคยลองกินแล้วนะคะ อันนึงอร่อยมาก ชอบมาก หวานมากนะคะ หวานแล้วก็ได้แบบกลิ่นนมๆนะคะ อร่อย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมกระดาษแบบมินินะคะ มี2รสนะคะ ในห่อเดียวกันนะ มีสตรอเบอรี่กับผลไม้รวมนะคะ นี่น่ารักมากเลย มีหลายๆอันเลยนะคะ นี่แค่ตัวอย่างนะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแปะลิ้นของหนูนะคะ ไม่ใช่แบบ Star Wars นะคะ แปะลิ้นแทททูนะ มีหลายๆรสเลยนะคะ นี่ มี3แบบกันเลยค่ะ เยอะมากๆนะคะ เลือกไม่ถูก น่าจะไม่ซ้ำแบบเหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ อีกแล้ว อันต่อไปนะคะนำเสนอเลยค่ะ ก็เบสิกสุดๆเลยสำหรับทางร้านนะคะ ก็รสแรกนะคะ ก็จะเป็น Pineapple Apple นะคะ เป็นไว้ <laughs> หลุดเป็นรสแอปเปิลนะคะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรสองุ่นจ้า อันต่อไปนะคะ จะเป็นผลไม้รวม อันต่อไปจ้าจะเป็นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ พูดเลยนะคะว่ารับเท่าไหร่ไม่เคยจะพอ ไม่เคยจะพอขายเลยจริงๆ ต่อไปนะคะจะเป็นเบสิกเหมือนกันเลยค่ะ เป็นคิตตี้นะคะ ออกใหม่เป็นแพ็กเกจใหม่น่ารักกว่าเดิมอีก อันแรกนะคะ ก็จะเป็นคิตตี้แบบนี้นะคะ จะมี2รสนะคะ มีผลไม้รวมกับสตรอเบอรี่นะ ต่อไปจ้ะเป็นแพ็กเกจแบบนี้